ด้วยบทเลยค่ะ ด้วยเนื้อเรื่อง ด้วยอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอินกับมัน เราอ่านบทแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือสิ่งที่มันเป็นความเชื่อของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หาโอกาสน้อยมากเลยนะที่จะมีคนเล่าถึงเรื่องราวแบบนี้อ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ คือคำเฉพาะที่เราใช้เรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าพูดถึงมนุษย์เราก็เห็นรูปร่างแบบนี้ ถ้าเป็นยินก็ไม่รู้แหละว่าเป็นรูปร่างแบบไหน แต่เราแค่มองไม่เห็น ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้อาจจะมีอยู่ก็ได้แต่เรามองไม่เห็นไง ซึ่งบางทีอาจจะเห็นก็ได้ในบางครั้ง ในเรื่องอ่ะรับบทเป็นจอยนะคะ ซึ่งก็เป็นครอบครัว มีวีนเป็นสามี มีจอยเป็นภรรยา แล้วก็มีลูกสาวที่น่ารักสองคนนะคะ อยู่ดีๆครอบครัวต้องมาเกี่ยวข้องกับพวกสิ่งลี้ลับไสยศาสตร์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ว่าแบบมันคืออะไร เราไม่ได้เจอแค่แบบแตะๆคือเจอจริงๆจังๆ ฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องของแขกนะคะ อยากจะให้ทุกคนมาดู จะได้เข้าใจว่าของแขกความน่ากลัวของมันคืออะไร และทำไมเราถึงไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน อย่ารับ อย่ารู้ อย่าลอง ของแขกทุกโรงภาพยนตร์